ผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นแน่นะ
แผนการจัดการปีนี้จะดีกว่าที่ผ่านมา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยเป็นป่าผืนใหญ่ ท่านผู้ว่าเองก็พยายาม คนในพื้นที่เนี่ยเขารู้อยู่ว่าโซนไหนที่มันจะเกิดไฟ แล้วก็โซนไหนต้องใช้ไฟ ไฟเกิดขึ้นแล้วต้องจัดการยังไง อันนี้คือข้อมูลพวกนี้แหละสำคัญมาก ถ้าจะใช้ไฟแล้วมีกระบวนการ มีรูปแบบในการบริหารจัดการ หรือว่าการควบคุมแบบไหนบ้าง ถ้าเป็นในระดับของเสนอตำบล เสนออำเภอเนี่ย มันก็เหมือนเสนอว่า ของบ้านนี้มีกี่แปลงแค่นั้น แต่เราไม่รู้พิกัดตรงไหนอย่างไร
จะเผาช่วงไหน ในเวลาไหน พื้นที่ไหน
ปีนี้เนี่ยมันต่างกว่าปีที่แล้ว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาคือ มันไม่มีเจ้าภาพนั่นแหละ ทุกระดับแหละ เวลามีไฟเกิดขึ้นไม่มีใครยอมรับหรอก เพราะเรารู้ว่ามีเจ้าภาพละ ใช่ไหม ชาวบ้านก็เป็นเจ้าภาพเจ้าของด้วย และเขาก็พร้อมจัดการละ
รถตรงสายข้างล่างนะครับ จะทำให้เสร็จภายใน 10,000 ไร่
เราเอาพฤติกรรมของชาวบ้านน่ะมาบริหารจัดการ แทนที่ว่าชาวบ้านใครอยากเผาก็เผา ใครอยากจะจุดก็จุด
ที่ส่งไปคือ 5,000 กว่าไร่ ไม่ใช่ว่าเผาหมดใช่ไหมฮะ เพราะบางคนเขตรอยต่อถึงไหนถึงไหน เราไม่แน่ใจไม่แน่ชัด แต่ว่าเราวัดไว้กว้างๆ คือป้องกันกับตัวเอง เพราะสมมติว่าเราวัดไม่ถึง เวลาไฟขึ้นมา ชาวบ้านก็จะโดน ฉะนั้นผมวัดคือบางคนมี 10 เจ้า แต่วัดที่เดียวกันคือประมาณ 100 ไร่ 200 ไร่ ประมาณนี้ฮะ เวลาเผาคือให้ช่วยกันดูแล
ข้อมูลไม่ได้จบแค่ว่าจัดการยังไง แต่ว่าสามารถส่งข้อมูลให้เห็นว่าในภาพรวมของแต่ละหมู่บ้านเนี่ย มันจะมีคนใช้ไฟเมื่อไหร่ ที่ไหนอย่างไร และเนื้อที่เท่าไหร่
ทุกปีก็ใช้ไฟอยู่แล้วครับ แต่ทุกครั้งที่ใช้ไฟคือต้องลงแอป FireD
เพื่อที่จะใช้ไฟ ก็จะส่งข้อมูลผ่านมา และทีนี้แอป FireD ในระดับตำบลเนี่ย เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยก็คือตำบลเนี่ยต้องส่งอำเภอ อำเภอเนี่ยถึงจะส่งไปที่ศูนย์ข้อมูลจังหวัด และค่อยรออีก 3 วัน 4 วันเนี่ยค่อยอนุมัติมา แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคือไม่ต้องผ่านจังหวัดละ ก็คือส่งผ่าน อบต. ปุ๊บเนี่ย อบต. ก็ส่งให้อำเภอ ทางอำเภอก็อนุมัติทันที เพราะฉะนั้นใช้เวลาไม่เกิน 3 วันรู้กัน
เรื่องแอป ID เนี่ย ทางอำเภอมอบหมายให้ทาง อบต. ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ มีพนักงานนะครับ แล้วก็มีความรู้เรื่องเทคโนโลยีในด้านนี้ครับ เป็นหน่วยรับลงทะเบียน
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีปัญหาคือว่า เฮ้ยส่งไปถึงอำเภอแล้วก็อำเภอจะส่งไปที่จังหวัดกว่าจะใช้เวลาตอบกลับมาท้องถิ่นเนี่ยอบตเนี่ยนะมันใช้เวลาเป็น 4-5 วันแล้วก็เฮ้ยถึงเวลาไม่ให้เผานะมันแจ้งพื้นที่ไม่ได้ไง สื่อสารไม่ได้ข้อมูลไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรพวกนี้ไง อันนี้ก็เป็นปัญหาแต่ว่าช่วงนี้มันก็ตัดขั้นตอนในดับตรงนั้นไป
FID ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะ ข้อดีคือเราสามารถกำจัดไฟโดยที่ถูกกฎหมาย แล้วเราสามารถดำเนินการว่าในกในขอช่วงไหนช่วงไหนช่วงไหน แต่ข้อเสียคือบางครั้งส่งไปปั๊บ แล้วทาง เขาไม่อนุมัติ เพราะว่าเป็นช่วงที่ PA 2.5 เยอะ ซึ่งไม่สามารถอนุมัติได้ ถ้าอนุมัติปั๊บมันจะมีปัญหาเขาเลยว่าเว้นไว้ก่อน แล้วปัญหาตามมาคือถึงเวลาเผาไร่หมุนเวียนแล้วปั๊บ เอายังไม่ได้เผายังไม่ได้เผา พอถึงเวลาชาวบ้านก็อั้นใจใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้คือผมว่าอนุมัติเร็วเพราะว่า PA อะไรพวกนี้มัน ยังไม่มีครับ
แผนโดยรวมเนี่ยปีนี้เขาทำดีมากทุกตำบลน่ะอบต.ก็พร้อมท้องถิ่นท้องที่พร้อมชาวบ้านก็พร้อมอำเภอก็พร้อม
อย่างมกรานี่เราก็จะเตรียมนะครับเตรียมคนเตรียมอุปกรณ์เตรียมสถานที่ นะครับแล้วก็ เตรียมงบประมาณด้วยนะครับอันนี้สำคัญ
จะเห็นว่าในป่าผืนใหญ่เนี่ย ที่เราบอกว่าชาวบ้านที่เข้าไปใช้ประโยชน์และเกิดไฟเนี่ยนะถ้ามีหมู่บ้านอย่างนี้อยู่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ไงว่าอย่างเปียงที่ติดป่าผืนแปลงใหญ่เนี่ยมันใช้ไฟนะขอใช้ไฟนะ 2,000 ไร่ แล้วก็บริหารจัดการแบบไหน1 2 3 4 5แล้วบ้านอื่นเป็นยังไงถ้ามันมีทุกบ้านอย่างนี้มันไม่น่ากลัวไงแต่สิ่งที่เรากลัวคือ ไอ้คนที่ลักลอบเข้าไปนั่นแหละใช่ไหมอันนี้คือประเด็นคือมันไม่อยู่ที่หมู่บ้านรอบข้างที่บริหารจัดการได้นะแต่มันอยู่ที่คนเข้าไปปุ๊บแล้วแบบไม่มีแผนให้อ่ะลักลอบเข้าไปอ่ะอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น